สวัสดีผู้ฟังทุกท่านและผู้ร่วมโต้วาทีครับ ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขันโต้วาทีของนักเรียนไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์ครับ สำหรับอย่างที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ ใส่ชุดไปรเวทดีกว่าใส่ชุดนักเรียนครับ วันนี้เราจะมาฟังการแสดงความคิดเห็นต่างๆ ของฝ่ายเสนอและฝ่ายค้าน เพื่อดูว่าเขาจะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับอย่างนี้กันบ้างก่อนอื่น ก็จะขออนุญาตแนะนำผู้โต้วาทีก่อนครับ ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้าน ฝ่ายเสนอครับ เด็กหญิงสุวนันท์ตุลาทองครับ ผู้สนับสนุนคนที่หนึ่งเด็กหญิงนภัสสรขันชัยครับ ผู้สนับสนุนคนที่สอง เด็กชายศิรวิทย์ มานันทีครับ ผู้สนับสนุนคนที่สามเด็กชายสุภกรชาวนาครับ ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านครับ เด็กหญิงภาวินีเงินฉลาดครับ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งครับ เด็กชายนราธรชวังกลางครับ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองเด็กชายพงศกรเทียนรุ่งเรืองครับ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามเด็กหญิงนันทวีบุญประกอบครับ และกับผมเด็กชายพงศกรพิยบุตรพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในญัตติใส่ชุดไปรเวทดีกว่าชุดนักเรียนค่ะ ชุดไปรเวทนะคะ ถ้าพูดถึงชุดไปรเวทก็คือชุดลำลองที่เราใส่กันในชีวิตประจำวันทั่วๆไป มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราเอาชุดไปรเวทมาใส่ในโรงเรียนของเรา เช่นนักเรียนหญิง ถ้าเขาใส่กระโปรงเขาก็เวลานั่งก็ต้องคอยระวังไม่ให้กระโปรงเปิด ถ้าเขาใส่กางเกง เขาก็ไม่ต้องคอยระวังอีกต่อไปค่ะ แถมเสื้อยืด ก็น่าจะใส่สบายกว่าชุดนักเรียนด้วยนะคะ ใช่ไหมคะ ส่วน ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ในเรื่องของชุดนักเรียน ดิฉันว่ามันใส่แล้วรู้สึกร้อนอบอ้าว ไม่ค่อยสะดวกสบายต่อตัวค่ะ เวลารีดเสื้อผ้าก็ต้องคอยประนีประนอม ต้องคอยนั่งจับกีบกระโปรงจับกีบแขนเสื้อ แต่ที่เราจะเอาเวลารีดผ้าไปทำอย่างอื่น ก็น่าจะดีกว่านะคะ เช่น การที่พ่อแม่เราเลิกงานมาเขาก็ต้องมานั่งรีดผ้าให้พวกเรา เขาก็ควรจะพักเหนื่อย อาบน้ำกินข้าวนอนพัก แต่เขากลับต้องมานั่งหลังขดหลังแข็งเพื่อรีดผ้าให้พวกเรา ส่วนพวกเราก็เอาเปรียบเล่นแต่โทรศัพท์เขาคิดว่าพ่อแม่ตัวเอง เขาเต็มใจที่จะทำให้ แต่จริงแล้วไม่เลยค่ะ ชุดนักเรียนนะคะ มีราคาแพงกว่าชุดไปรเวทหรือเสื้อยืดกางเกงธรรมดา มากค่ะ แถม เวลาใส่เครื่องแบบต่างๆ ก็ต้องคอยหาบางทีก็ลืม หนูว่ามันก็ ลำบากนะคะในการใส่ชุดนักเรียน อีกอย่าง ถ้าชุดนักเรียน มันเป็นเลอะไปเปียกอะไร ก็ต้องมานั่งซัก ต้องมานั่งทำความสะอาด ชุดไปรเวทก็ทำความสะอาดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าชุดไปรเวทมันสามารถเลือกสีสันได้ ใส่ให้มีสีสันได้ไม่จำเจ ถ้าไม่อยากให้เสื้อผ้าเลอะก็แค่เลือกใส่สีที่เข้มกว่า ชุดนักเรียน เพราะชุดนักเรียนเป็นสีขาว ถ้าเลอะหรือว่าเปียกน้ำเช่นนักเรียนหญิงถ้าเสื้อนักเรียนเลอะ หรือว่าเปียกน้ำมันก็จะเห็นชุดซับในข้างในชุดนักเรียน ซึ่งผู้ชายก็น่าจะ มองเยอะอยู่ค่ะ ส่วนในเรื่องของกระโปรงนักเรียนหญิงนะคะหนูว่ามันสั้นค่ะบางคนเขาก็ใส่สั้น แต่ถ้าเราหันมาใส่ชุดไปรเวท ให้นักเรียนหญิงใส่เสื้อยืดสีทึบๆกางเกงขายาวหนูว่ามันน่าจะเหมาะกับชุดนักเรียน มากกว่า นักเรียนหญิงหรือว่า เหมาะกับชุดไปรเวทค่ะ นักเรียนชายหรือว่าเขาก็น่าจะสนใจชุดไปรเวทอยู่ไม่น้อยค่ะ เพราะว่าชุดไปรเวท มันใส่สบายไม่ร้อนไม่เหนอะหนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือผ้ามันบางค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน หัวหน้าจากฝ่ายค้านนะคะ จากที่หัวหน้าฝ่ายเสนอพูดมา ชุดไปรเวทก็สั้นได้นะคะ จริงไหมคะ จริง เพราะว่าชุดไปรเวทมันก็สามารถใส่กระโปรงได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแต่งได้หลายรูปแบบมากเลย แล้วการแต่งชุดไปรเวทก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะ อาจทำให้ อาจมีนักเรียนอื่นจากโรงเรียนอื่นแอบแฝงเข้ามาในโรงเรียนก็ได้ทำให้โรงเรียนเราไม่ปลอดภัย จริงไหม การใส่ชุดนักเรียนเนี่ยมันดีนะคะ เพราะว่าทำให้นักเรียนเนี่ยมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่แบบ เอ้ยคนนี้แต่งตัวอะไรมานะ แบบ ไม่ดูไม่ได้เลยอ่ะแต่งเสื้อทึบหรอก็ ชุดนักเรียนก็สามารถใส่ทับเข้ามาได้นะคะทำให้แบบ ไม่ผู้ชายไม่สามารถมองเห็น ถ้าผู้ชายจะมองเนี่ย เราแต่งตัวยังไงเขาก็มองค่ะ จริงไหมคะ แล้วที่บอกว่า รีดเสียเวลารีดชุดนักเรียนเนี่ย เราก็สามารถเตรียมไว้ก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ส่งร้านซักรีดก็ได้ ถ้าใส่ชุดไปเวทได้อิสระจริงๆคำว่าขอบเขตมันอยู่ที่ไหนหรอคะ แบบไหนที่เรียกว่าควร แบบไหนที่เรียกว่าไม่ควร ก็ต้องมาตีความกันอีกว่าคำว่าควรกับคำว่าเหมาะสม มันเป็นยังไง การใส่ชุดไปเวทก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เหมาะสมนะคะ แต่ว่ามันก็มีบางทีที่มันไม่สมควรที่จะใส่มาค่ะ ถ้าให้เลือกระหว่างชุดไปเวทกับชุดนักเรียน หนูว่าเลือกชุดนักเรียนดีกว่านะคะ เพราะว่ามันมีกฎระเบียบชัดเจนอยู่แล้วทำให้ไม่ ยังไงอะไม่เสียเวลาในการแบบมาเลือกชุดว่าเอ้ยวันนี้จะใส่ชุดอะไรไปดีนะ วันนี้จะใส่ชุดอะไรไปดี ไม่เสียเวลาในการเลือกค่ะ เพราะว่าชุดนักเรียนเนี่ยดีที่สุดแล้ว และเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งนะคะ ค่ะ จากที่หัวหน้าฝ่ายค้านพูดมานะคะ การที่คุณบอกว่าชุดไปเวทไม่ดีอย่างนั้น ข้อเสียอย่างนี้ ชุดนักเรียนดีกว่าอย่างนี้นะคะ ดิฉันก็ยอมรับนะคะว่าการใส่ชุดนักเรียนนั้นทำให้ดูเป็นระเบียบทำให้ดูเท่าเทียมกันก็จริง แต่ก็อย่าลืมมองอีกแง่นะคะว่าชุดไปเวทก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะจริงไหมคะ
ครับ ครับ
การเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลองใส่ไปเวทดูในวันเรียนจริงๆทำให้เขาได้เข้าใจมันอย่างถ่องแท้และสามารถเปรียบเทียบได้ว่าไปเวทหรือชุดนักเรียนอะไรดีกว่ากัน ซึ่งถ้าหากลองใส่แล้วชุดไปเวทไม่ work เขาก็อาจจะกลับไปใส่เครื่องแบบที่เขากำหนดไว้เอง แต่การห้ามไปทุกอย่างโดยไม่เปิดโอกาสให้ทดลองใด ๆ เลยมีแต่จะทำให้เด็กรู้สึกบีบบังคับจากพลังของผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าก็เท่านั้น ดังนั้นหากการ test ให้ลองใส่อะไรก็ได้ดูก็ไม่เห็น จะเป็นเรื่องใหญ่โตขนาดนั้น โรงเรียนตามชื่อของมันเลยก็คือสถานที่ที่มีไว้ให้เรียนรู้ ซึ่งแน่นอนไม่ใช่แค่เรื่องวิชาการเท่านั้น แต่เรื่องอื่นๆก็ควรมีพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้เขาได้ทดลองทำสิ่งที่อยากทำด้วย การเห็นเด็กกล้าคิดกล้าตั้งคำถาม สิ่งที่มีมานานในฐานะนักเรียนคนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงไหมคะ
จริงครับจริงครับ
ที่ได้เห็นนักเรียนมีความกล้าความแสดงความคิดเห็น และได้ลองอะไรใหม่ ๆ แบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้น การเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลองใส่ชุดไปรเวทได้ ไม่ได้มีแค่นักเรียนที่จะได้ประโยชน์ แต่กลุ่มอนุรักษ์นิยมก็จะได้ประโยชน์ด้วย เพราะคนกลุ่มนี้มีความเชื่อที่คิดเสมอว่าถ้าเด็กๆใส่ชุดไปรเวทได้ โรงเรียนก็จะแตกแยก และมีการแบ่งพรรคพวก แบ่งชนชั้น จะได้รู้ไปเลยว่าเรื่องที่คิดกัน ว่าจะเกิดขึ้นสุดท้ายแล้วมันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แถมยังเป็นโอกาสสอนให้เคารพความต่างของผู้อื่น บางคนนะคะบอกกันเสมอว่าชุดนักเรียนจะทำให้ทุกคนเสมอภาคกัน แต่ในความเป็นจริง แล้วนักเรียนจะไม่รู้กันจริงหรือคะว่า เพื่อนคนไหนรวย เพื่อนคนไหนจะเพื่อนคนไหนจน ยังไงเขาก็รู้กันอยู่แล้ว ต่อให้นักเรียนจะใส่เสื้อเหมือนกัน ดังนั้นการใส่ชุดไปรเวทถ้ามองในมุมกลับเป็นโอกาสสอนที่ดีที่จะทำให้เด็กๆเข้าใจว่า สังคมจริงๆ มันไม่มีความเท่าเทียมกันอยู่จริงหรอก มันมีความแตกต่างให้เห็นตลอดเวลาอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผม ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งครับ การที่นักเรียนใส่ชุดไปเวทในโรงเรียนนะครับ มันก็อาจจะมีผลดี แต่ พวกคุณควรนึกถึงด้วยนะครับ ว่า คุณครู เขามองเราว่า อาจจะไม่ถูกระเบียบนะครับ ซึ่ง ชุดนักเรียน มันอาจจะแยกแยะได้นะครับว่า พวกคุณอยู่สายชั้นไหน อย่างเช่น ชุดนักเรียนของเด็กอนุบาล จะมีแบบ กางเกงสีแดงเสื้อ สีขาวนะครับ แต่ของระดับชั้นประถมมัธยมนะครับ จะเป็นกางเกง สีดำและ เสื้อสีขาวนะครับ ซึ่งของมัธยมนะครับ ก็จะแตกต่างกันมัธยมหนึ่งนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ ดาวหรือวงกลมนะครับ1ดาวม.2 ก็2ดาวม.3 ก็3ดาวนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใส่ชุดไปเวทนะครับ คุณครูเขาอาจจะไม่สามารถแยกออกได้นะครับว่า เราอยู่สายชั้นไหน การที่ นักเรียนนะครับ แต่งตัวของนักเรียนบางคน อาจจะ แต่งกายไม่เหมาะสมกับการใส่ ภายในสถานศึกษานะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของโรงเรียนเสียหายได้นะครับ การแต่งกายโดยชุดไปรเวทนั้น ทำให้เด็ก ต้องหาชุดที่เด่นที่สวย มาใส่แข่งกันนะครับ ซึ่งนั้น มันเป็นการสิ้นเปลืองต่อผู้ปกครองมากเลยนะครับผู้ปกครองต้องเสียเงิน ให้เราหรือว่าพาเราไปซื้อ ซึ่งจะทำให้ผู้ปกครองนะครับ หมุนเงินไม่ทันนะครับและจึงทำให้ผู้ปกครองเกิดอาการเครียดนะครับเพราะว่าพวกเรา ได้ต่อเงินคุณพ่อคุณแม่ ซื้อเสื้อผ้าที่ไม่จำเป็นนะครับ แต่ชุดนักเรียนนะครับ มันเป็นชุดที่ ผมว่าผมใส่แล้วผมสบายนะครับ แต่ชุดไปเวท มันก็สบายนะครับแต่ผมรู้สึกไม่ชอบครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ถูกกฎถูกระเบียบนะครับ และ แบบ ผมแบบเห็นแล้วผมสงสารนะครับ
ครับผม ไอ ผม ผม ผมผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอฝ่ายเสนอนะครับ จากพวกครับที่ผมรู้สึกว่า ชุดสีไอชุดไปเวทนั้นก็สามารถกำหนดสีได้ครับว่าจะเป็นชุดของแต่ละสายไอสายแต่ละสายชั้นไหนว่าควรจะต้องเป็นสีไหนแต่ก็ยังคงเป็นความชุดไปเวทอยู่ และทำให้โทนสีไม่น่าเบื่อมากครับ และบางคนอาจจะไม่ชอบเครื่องแบบว่าแบบเครื่องแบบอาจจะดูแบบน่าเบื่อ แต่ชุดไปเวทก็จะมาทดแทนได้ครับทำแบบไม่น่าเบื่อแต่งตามแต่ก็กำหนดแล้วว่าเป็นต้องเป็นสีนั้นครับ และชุดไปเวทสามารถทดแทนความเดือดร้อนของสังคมได้ครับและ ของเด็กที่ไม่ห่างไกลความเจริญและยังสะท้อนความคิดเห็นซึ่งนั้นจะทำให้พ่อแม่ เข้าใจลูกได้อย่างมากขึ้นครับและบางทีครับชุดไปเวทนั้นสามารถลุยได้ทุกอย่างครับไม่ต้องกังวลว่าชุดว่าจะเปื้อนว่าจะซักออกหรือไม่ ชุดไปเวทสามารถทดแทนได้ครับเพราะว่าลุยได้กิจกรรมไม่เหมือนชุดนักเรียนครับ ที่ต้องรื้อและต้องซักหรือคิดว่าจะซักไม่ออกจริงไหมครับ จริงครับจริงครับ เรียนนั้น สามารถรีดแล้วว่าไปซักรีดได้ครับผมถามก่อนนะครับว่า ถ้าพ่อแม่คุณคุณจะไปรีดแล้วคุณทำกับคุณทำงานกลับมาดึกๆคุณจะมีเวลาไปรีดหรอหรือจะมาเวลาไปซักหรอ เขาทำงานมาเหนื่อยๆกลับมาดึกๆ 4-5 ทุ่มเขาจะมีเวลาไปซักรีดหรอ เขาก็ต้องมานอนเพื่อพักผ่อนเพื่อจะทำงานแต่ละวัน และบางคนอาจจะไม่มีเวลากับให้กับชุดนี้เลยและบางคน อาจจะมีเวลารีดเสื้อผ้า แต่ผมว่าชุดไปเวทนั้นมันก็ไม่ได้น่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น
ครับผมผู้ สนุนฝ่ายค้านคน ที่สองนะครับ ครับจากผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองพูดมานะครับผมคิดว่าการที่คุณบอกว่าชุดไปรเวทมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ผมว่าอย่างที่คุณมันก็จริงอย่างที่คุณพูดนะครับแต่คุณเคยเห็นไหมครับเด็กโดดเรียนนะครับเวลาเขาโดดเขาใส่ชุดไปรเวทใช่ไหมครับเวลาเขาโดดแล้วจะไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่โรงเรียนไหนใช่ไหมครับมันก็จะตามตัวได้ยากแต่ถ้าใส่ชุดนักเรียนมันก็จะตามตัวได้ง่ายครับ แต่การใส่ชุดไปรเวทมาโรงเรียนนั้นจะทำให้ครูผู้สอนแยกแยะไม่ได้ว่า เด็กอยู่ชั้นอะไรปอะไรและคุณปกครองไม่รู้นะครับหากมีผู้ประสงค์ร้ายเข้ามาทำร้ายร่างกายหรือก่อเหตุร้ายอะไร
ฝ่ายเสนอคนที่สาม จะมาพูดข้อเสียเพิ่มเติมชุดนักเรียนนะครับชุดนักเรียนนะครับเป็นชุดที่มีสีขาวมักเป็นสีที่สกปรกง่ายที่สุด และเป็นอุปสรรคต่อการทำความสะอาดมาก เช่นเด็กๆที่ชอบเล่นกันแบบนี้เป็นต้น และทุกคนต้องเป็นแน่ๆใช่ไหมครับ แต่ชุดนักเรียนเป็นชุดที่ไม่ถูกกับฝนเป็นอย่างมาก เพราะเวลาชุดนักเรียนเปียกฝนเนี่ยมันจะบางมากๆจนเห็นชั้นในของชุดเราได้ และเป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตของนักเรียนหญิงเป็นอย่างมากเวลาใส่กระโปรง เวลาต้องขึ้นอาคารอย่างระมัดระวัง อาจเห็นใต้กระโปรงได้ เช่นอาคารเรียนหรือห้างสรรพสินค้า ตลอดเวลา อย่างนะครับ เครื่องแบบนักเรียนไม่ได้แค่เครื่องแบบนักเรียนด้วยนะครับชุดอื่นๆเช่นชุดลูกเสือเนตรนารีหรืออื่นๆคุณพ่อคุณแม่ลองคิดดูนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ต้องเสียไป บางคนก็อาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้เขาไม่เดือดร้อน แต่ปัญหาเพิ่มเติมอีกอย่างครับ เวลาสวมใส่หรืออะไรอื่น และใช่ครับมันทำให้คุณเสียเวลา และอย่างที่ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองพูดไปเวลาใส่ชุดไพรเวททำให้บางคนมั่นใจมากขึ้น สนับสนุนบุคลิกภาพมากขึ้น เชื่อมั่นในตัวเอง ชุดไพรเวท ไม่จำเป็นต้องเป็นชุดที่สวยงามก็ได้แต่ทุกคนใส่มาแล้วทุกคนมั่นใจก็พอ ดีกว่าชุดนักเรียนที่ใส่ไปแล้วสกปรกง่ายเสียเวลาซัก หรือนำไปซัก ที่ร้านซักรีดทำให้เสีย รายได้ แต่หากชุดไพรเวทสกปรกมันสามารถซักได้ง่ายๆแค่ซักและตากก็พอ แป๊บเดียวมันก็สะอาดแล้ว
สวัสดีค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามจากที่ผู้สนับสนุน ฝ่ายเสนอคนที่สามได้พูดว่าชุดนักเรียนเป็นอุปสรรคต่อการซักและทำความสะอาด แต่ชุดไปรเวทก็ทำความสะอาดยากเหมือนกันค่ะ ข้อดีของชุดไปรเวทคือ เรียบร้อยเป็นระเบียบวินัย ทำให้ รู้ว่าเป็นเด็กโรงเรียนจากโรงเรียนอะไร นอกจากนั้นยัง จะทำให้โรงเรียนมีความปลอดภัยด้วยค่ะ เพราะโจรที่อยากจะเข้ามาในโรงเรียนขโมยของหรือมาทำร้ายร่างกายเด็ก ก็คงไม่ลงทุนปลอมตัวมาเป็นเด็กนักเรียนแน่ๆค่ะ และนักเรียน ก็ยัง ทำให้เราเข้าใจเรื่องระเบียบวินัยดีขึ้น ฝึกให้เรียนรู้ การรับผิดชอบต่อกฎของโรงเรียนด้วยค่ะ ถึงแม้ว่า เราจะไม่รู้ว่าเด็กจบออกไปวินัยเหล่านี้จะถูกนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือไม่ แต่ก็อย่างน้อยก็เป็นโอกาสที่โรงเรียนจะได้สอนเรื่องวินัยให้เด็กบ้าง แทนที่จะเป็นเรื่อง การสอน วิชาการอย่างเดียว แต่ก็จำเป็นต้องสอนเรื่องวินัย ระเบียบวินัยด้วยค่ะ ข้อเสียของชุดไปรเวทถ้าใส่ชุดไปรเวทได้อิสระ คำว่าขอบเขตมันอยู่ตรงไหนคะแบบไหนที่เรียกว่าควรและไม่ควร และคิดว่าความเหมาะสมของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน และอาจจะเกิดการทะเลาะวิวาท นอกพื้นที่ได้ จึงอยากให้พวกเราใส่ชุดนักเรียนกันค่ะ แต่ถ้าเราใส่ชุดไปรเวทเวลามีเรื่องทะเลาะวิวาทก็อาจจะไม่รู้ว่ามาจากโรงเรียนไหนทำให้หาตัวยาก
ค่ะสรุปนะคะชุดนักเรียนของเราก็มีดีเหมือนกันแต่แค่ว่ามันแตกต่างกันตรงที่ว่าใส่ชุดไปรเวทกับชุดนักเรียนมาโรงเรียนแค่นั้นเอง อาจจะต้องรีดหรือซักบ่อยๆเพราะว่ามันอาจจะเลอะแต่ชุดไปรเวทก็เลอะได้เหมือนกัน ทำให้ต้องซักเหมือนกันแต่ทำให้ มีระเบียบมากขึ้นเวลาใส่ชุดนักเรียนมาโรงเรียน เวลาเกิดอะไรขึ้นภายในโรงเรียนก็ทำให้ครูประจำชั้นรู้ว่าเราอยู่สายชั้นไหนจะได้คุยกับครูประจำชั้นได้รู้เรื่องและส่งเรื่องถึงผู้ปกครองได้ทันทีแต่ถ้าเราใส่ชุดไปรเวทมาเราอาจจะไม่รู้ว่าเราอยู่ชั้นไหนครูต้องเสียเวลาหาตัว และทำให้ดำเนินเรื่องถึงผู้ปกครองได้ช้าลง ค่ะ
ดิฉันก็จะมาสรุปในญัตติเรื่องชุดไปรเวทดีกว่าชุดนักเรียนนะคะ ดิฉันหัวหน้าฝ่ายเสนอนะคะ ชุดไปรเวทอย่างที่พูดไปชุดไปรเวทเป็นชุดที่สบาย เบาบางใส่ง่าย หาง่าย การที่คุณบอกว่าชุดไปรเวท เป็นชุดที่ไม่เรียบร้อย เป็นชุดที่ อาจจะไม่เหมาะกับผู้หญิง แต่ถ้าหากพวกเราแต่งกายให้อยู่ในขอบเขต ให้เรียบร้อยใส่เสื้อสีชุด มันก็ไม่มีอะไรให้วุ่นวายนะสิคะ คุณบอกว่าชุดไปรเวทก็สามารถรีดได้ สามารถเลอะได้ ชุดไปรเวทเลอะได้ก็จริง แต่ว่าสำหรับตัวดิฉันฉันว่ามันซักทำความสะอาดง่ายกว่าชุดนักเรียนนะคะ เพราะชุดนักเรียนเป็นสีขาว อีกอย่างคุณบอกว่า แค่นำชุดนักเรียนไปส่งร้านซักรีดก็จบ การที่นำชุดนักเรียนไปส่งร้านซักรีด มันก็จะทำให้เสียเงินไปมากมายนะคะ การที่พ่อแม่เขาทำตามให้ทำเงินมาให้เราใช้ แต่พวกเรากลับเอาไป ให้ร้านซักรีด แทนที่พวกเราจะมาใส่ชุดไปรเวทแค่ซักตากแล้วก็นำมาใส่ได้เลย ง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรวุ่นวาย อีกอย่างนะคะ ชุดไปรเวท มันมีดีตรงที่ ไม่จำเจมีสีสัน ไม่ต้องอยู่ในเครื่องแบบนักเรียนธรรมดาธรรมดาทั่วไป เครื่องแบบนักเรียนก็ดีค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวดิฉันดิฉันคิดว่าชุดไปรเวท ดีกว่าค่ะ เพราะว่าชุดไปรเวทมีสีสันมากกว่า อีกอย่างชุดไปรเวทนะคะ น่าจะเหมาะกับผู้ชายและผู้หญิงหลายๆคนที่ต้องการความมั่นใจในตัวเอง ต้องการให้ตัวเองดูดีในสายตาคนอื่น ต้องการให้ตัวเอง ให้คนอื่นเห็นรูปลักษณ์ของตัวเองที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอจบการโต้วาทีณเพียงเท่านี้ครับ